เรียกมันดังๆ ไง
โต อ้าว
เงียบ เรียกดิ
ไอ้โต
โต เฮ้ย เร็ว ขาดแล้ว
มาตรงนู้นเร็ว
ไปดูดิ ไปดูดิ
มาดูขาดใช่ปะ
เฮ้ย โต <laughs> โดนขังเว้ย
ไว้
ออกเปล่า ออกเปล่า มา มาเลย มา มาเร็ว เอา เฟยวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ มาเร็ว อ่ะ มา ไม่มีอะไรให้กินหรอก ยังไม่ไปซื้อผักเลย มา เร็ว มากอดทีก่อนเร็ว ให้กอดป่ะ เรีย เร็ว กอดทีเร็ว แหม เป็นมิตร เงียบ เงียบ เงียบเลยเร็ว